มาค่ะทุกคนวันนี้ป้าอ้นได้เมนูผัดฉ่ากุ้งนะคะ
โอ้ยดูค่ะมาไม่ทันทากอีกแล้วนะคะเอาไม่มีตำหนิเลยค่ะ เก็บเห็ดไม่สวยเก็บเห็ดแย่งทากแต่
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าอ้นพาทุกคนเข้าป่าตามล่าหาเห็ดแล้วนะคะวันนี้จะได้เห็ดอะไรบ้างจะหมานหรือไม่หมานเดี๋ยวพวกเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้เราเข้าป่าต้นไม้ใหญ่ก่อนนะคะ ป้าอ้นก็มาถ่ายรูปย้อนแสง ถ่ายวิดีโอย้อนแสงเนาะ ต้นไม้บางต้นใบเขาก็เหลืองๆมากแล้วนะคะแต่ส่วนตรงนี้ยังเขียวๆอยู่เลยค่ะ
เจอเห็ดหนังไก่สีสวยค่ะเขาหลบ พอเขาเพิ่งเจอฝนเขาจะเป็นสีส้มสวย นี่อีกดอกค่ะแต่ทำไมตรงนี้มันมีแค่2ดอกนะ เก็บผสมรวมๆกันค่ะ เจอเห็ดหนังไก่อีกกลุ่มค่ะทุกคน โอ้ยดูค่ะมาไม่ทันทากอีกแล้วนะคะ เห็ดเขาก็แก่ด้วยค่ะ บางดอกนะคะ นี่ยังมีดอกสวยๆทางนี้อีกนะคะ นี่ค่ะ เก็บเลยดีกว่า เห็ดเขาเปราะนะคะเดี๋ยวป้าอ้นเก็บวางก่อนเนาะ จะพยายามให้ได้ขายาวๆนะคะเพราะว่าป้าอ้นชอบกินขา โหสงสัยรอบนี้ป้าอ้นจะคงจะลองผัดฉ่าค่ะเพราะว่าพี่แกบอกว่าผัดฉ่าอร่อยนะคะ อ้าวดอกนี้ติดกิ่งไม้ค่ะ นี่ ดอกนี้สวยที่สุดของกลุ่มนี้เลยนะคะเพราะว่าเขาไม่มีตำหนิเลยค่ะ อันนี้ยังอ่อนอยู่นะคะ อันนี้ได้แต่หมวก เก็บแย่งทากกลุ่มนี้ต่อนะคะ ปีนี้มีแววว่าจะไม่ได้เห็ดผึ้งหวานอีกแล้วนะคะ หรือยังไง ขอให้ได้อีกเถอะค่ะเพราะว่ามีเพื่อนป้าอ้นเขายังไม่ได้กินเลยนะคะเขาบอกว่าปีนี้ถ้าได้อีกเขาอยากได้ค่ะ เดี๋ยวตัดขาเห็ดแป๊บนะคะ อันนี้ดินเยอะหน่อย วันนี้ลมแรงค่ะทุกคนยังไงป้าอ้นก็ต้องขออภัยในเสียงลมด้วยนะคะ มองไปมองมาก็ยังพอได้อีก2ดอกนะคะ อันนี้ เขาไปแล้วค่ะ หัวไปแล้วเหลือแต่ ขา ปีนี้ยอมรับนะคะว่าเก็บเห็ดไม่สวย เก็บเห็ดแย่งทาก แต่ดูขา ดอกนี้ค่ะ โอ้ย อวบสวย เดี๋ยวลองตัดแต่งดูนะคะว่า จะเหลือให้ได้เยอะแค่ไหน โอ้ยดูค่ะ ถ้ากินไม่เป็นไรนะคะ อย่าให้หนอนแทะค่ะ เพราะว่าถ้าหนอนแทะนี่ ป้าอ้นทิ้งทั้งดอกเลยนะคะ อันนี้แค่ทาก อ้าวหมวกไม่ได้ โหได้ขาก็โอเคค่ะทุกคน เก็บเล็กผสมน้อยไปค่ะ ต้องขออภัยเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านที่มารับชมคลิปของป้าอ้นนะคะ ที่ทำให้ผิดหวังในการเก็บเห็ดปีนี้ค่ะ
มาค่ะทุกคนวันนี้ป้าอ้นได้เมนูผัดฉ่ากุ้งนะคะ วันนี้คุณลุงอยู่บ้านนะคะ อันนี้ แบ่งเดี๋ยวจะกินแค่ครึ่งหนึ่งแล้วแบ่งอีกครึ่งหนึ่งไว้ให้ลุงนะคะ ลืมแบ่งไว้ให้แกตั้งแต่ตอนแรกค่ะ ชิมรสชาติผัดฉ่าก่อนนะคะ อร่อยมาก เห็ดนี้เหมาะกับผัดฉ่าจริงๆค่ะ เหมาะกับเมนูผัดฉ่านะคะ มาค่ะทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะคะ อร่อย กินเองอร่อยเองคนเดียวนะคะ สงสัยวันนี้จะไม่เหลือถึงลุงอีกแล้วค่ะ เห็ดเน้นๆค่ะ ดูท่าเหมือนจะไม่เหลือให้ลุงนะ ป้าอ้นไม่ได้ถ่าย ให้ดูแต่ต้นจนจบตอนที่ผัดนะคะ เครื่องปรุงก็แค่มีน้ำตาล น้ำปลา แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ เผ็ดแสบปาก เผ็ดเครื่องอะไรนะ พวกกระชายอะค่ะ เผ็ดเครื่องเทศค่ะทุกคน ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ